สบายๆเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้เป็นไซส์ 4.0 ตัวนี้จะเป็นงานนะครับ สั่งเปลี่ยนยก pitch นะครับผม ยกลำนะครับผม นี่ครับกล่องเป็นกล่อง H1 นะครับผม H1 GPS ก็เดี๋ยวลงมือให้เลยครับผม อันดับแรกเราก็รื้อนะครับ ครับผมนี่นะครับก็เราเปลี่ยน servo ยก pitch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราทดสอบ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ เรามา เช็คการทำงานนะครับขวาซ้าย หน้าหลัง ตอนนี้ก็ connect เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ <coughs> แล้วก็ทำการ เซต swatch plate แล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็เซตตัวค่าต่างๆพารามิเตอร์ต่างๆในกล่องนะครับผมเซต เอาพิเกตจับเซตละเอียดเรียบร้อยนะครับเช็ค grip เบรกซ้ายขวานะครับผมก็เดี๋ยวเหลือทดสอบบินอย่างเดียวครับ ไปเลยครับ
นั่นน่ะก็ผมก็ดูแล้ว แพ้ไม่ง่ายเลย เออแจ๋วเลย เงินแต่ยัง พอเวลาเกิด แย่ พร้อมนะ บินนะ
โอเคครับ track โอเคครับผม สวัสดโอเคอ่ะยกตัวลำนะครับ
หญิงก็พิมพ์ปี57 58 59นี่เขาเล่นกันไหม ที่ไหนครับ วัดละหารไร่อ่ะ อ๋อ เล่น
นี่ครับผม position hold นะครับ
ก่อนซื้อ เหรียญเจริญพร
ตัวนี้หางเป็นสายพานนะครับ
เข้ามาเหรียญ
โอเคครับเดี๋ยวเช็ค stabilize ดึงเข้ามาใกล้เรานะครับ
57 58 59นะ เขาจะเล่น
นี่ครับหันหางขวางลมนะครับลมพัดมาทางนี้เพื่อให้หางนะครับทำการกันได้เต็มที่นะครับจะได้ดูอาการว่าไม่มีไหลไม่มีหมุนนะครับ
59
หางไม่ไหลไม่หมุนไม่ล็อกนะครับผมยกขวา
เหรียญเท่าไหร่นะ
ปล่อยเบรก
ตอนเนี้ย
ยกซ้าย ปล่อยเบรกนะครับ อันนี้เราจะหันหางตรงลม ถอยหลังนะครับ
นะ
ปล่อยเบรก พอหางตรงลมหางก็จะนิ่งนะครับเพราะว่า
เจ๊
ไม่ได้โดนลมปะทะ
ได้ไหม
ไม่ได้โดนลมตี โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยว test วงกลมเลข8นะครับ
เหรียญกบ เหมือน
อันนี้วงกลมอัตโนมัตินะครับ
มาเลย มีทั้งบนทั้งล่างทั้งมีทุกอย่างเลย เพราะว่า ผมได้มาที่วัดเลย
โอเคครับผมต่อมาเลข 8 ช่วงวงกลมเลข 8 ซูมได้ซูมเลยนะครับ
ต่อโค้ดต่อเลขรหัสอะไรหมดเลยนะ
สวย
รหัส เรามี number อยู่ number เลยติด number
สร้างเยอะครับ
ฮะ
สร้างเยอะ
สร้างเยอะโอ้แป้ง
นี่ครับ
สร้างเยอะมาก
บินด้วยแบตเตอรี่6เซลล์นะครับผมเสียงรอบก็จะจัดหน่อยนะครับ
หมื่น หมื่น
ไซส์470นะครับบินด้วยแบต6เซลล์
เนี่ย
โอเค วงกลมเลข8เรียบร้อยก็ normal เบรกปึ๊บ
ง่าย ไม่มีอะไรเลย ผมชอบตรงนี้นานแล้วครับขาย
โอเคครับผม อย่างที่บอกนะครับ ลมแรงมาก จะสังเกตว่าหางยังมีบิดนิดนึงนะครับผม
โอ้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะซูมไปไหนละ
เพราะว่าฟิปตอน หางขวางลมนะครับ นี่นะครับ พอสติ๊กอยู่ตรงกลางก็นิ่งๆเดี๋ยวดึงมาใกล้ๆ
โอ้ลำนี้สวยว่ะ
นี่ครับหงายท้องได้นะครับ นะครับ ลมแรงหางก็จะพยายามกันนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นนิดนึงนะครับ มันเริ่มเตี้ย ลมมันแรงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย โอ้ลมแรง <laughs> ลมแรงมาก โอเคครับผม สบายๆเลยครับผม
แล้วทุกลำแหละ
เสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ 6 เซลล์นะครับ ไซส์ 470 เบสขนาด 360 นะครับผม สวยๆนะครับ เปลี่ยนชุดไฟให้เรียบร้อยนะครับผม หงายท้องหนึบๆเลยครับเพื่อนๆ มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ